ท้องฟ้างามบรรเจิด สวรรค์ลาดรังสีไกล พระแม่กวนอิมให้ เทพเทวามาพลัน เทพเทวาพากันมาให้พร เกริกกำจรลั่นสะท้อนคลื่นครัน ต่างโปรยปลายพรจากชั้นสวรรค์ ให้เราท่านประสบสุขสันต์ชีวิต พระแม่อวยพรให้ พระแม่ทรงอวยชัย ให้มากมายเงินทองให้ฟูฟ่องบารมี ครอบครัวใดพึงอยู่ในศีลธรรม เทพจะนำความสุขมาทั้งปี ครอบครัวใดพึงกระทำล้วนดี จะมั่งมีและมีอายุยืนยาว ผลของบุญยิ่งใหญ่ ยิ่งพื้นน้ำทะเล อุ้มคนดีไม่เซ ไม่เสื่อมเซคงหยัดยืนดังขุนเขา เกิดเป็นคนจะรวยหรือจนก็ต้องอดทนสู้ไปยากอย่างไรทำใจกัดฟันทำใจกัดฟันสู้มันหากทำดีจะมีอะไรจะมีอะไรขวางกันจะฝ่าฟันมุ่งมั่นเอาดีมุ่งมั่นเอาดีเรื่อยไป เกิดเป็นคนจะรวยหรือจนก็ต้องอดทนสู้ไปยากอย่างไรทำใจกัดฟันทำใจกัดฟันสู้มันหากทำดีจะมีอะไรจะมีอะไรขวางกันจะฝ่าฟันมุ่งมั่นเอาดีเรื่อยไป เทพเทวาพากันมาให้พรเกลิกกำจรลั่นสะท้อนคลื่นครัน ต่างโปรยปลายพรจากชั้นสวรรค์ ก็จะมีแต่ สิ่งที่ดีเรื่อยไป เธอต้องทนต้องอดทนสู้ไป อยากอย่างไรทำใจกัดฟันสู้มัน หากทำดีจะมีอะไรขวางกัน จะฝ่าฟันมุ่งมั่นเอาดีเรื่อยไป ผลของบุญยิ่งใหญ่ ยิ่งพื้นน้ำทะเล อุ้มคนดีไม่เซ
ขออนุญาตนะ ขอทางนิดนึงนะครับ
ไม่ส่วนเซลงได้
เจ้าหน้าที่ขอทางให้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่
ผลของบุญยิ่งใหญ่ ยิ่งพื้นน้ำทะเล
ผู้ภัยจะต้องไปทำพิธี นะครับ
อุ้มคนดีไม่เซ
อีกนะครับทำพิธีหลายที่ นะครับ
ไม่ส่วนเซลงได้
เป่า นะครับ บนสะพาน
ผลของบุญยิ่งใหญ่
นะครับซึ่ง ฉะนั้นทุกท่านที่กำลังจะตก
ยิ่งพื้นน้ำทะเล
นะครับก็จะต้องเดินขึ้นบนสะพาน
อุ้มคนดีไม่เซ
นะครับก็ขอให้ตั้งแถวตรงนี้นิดนึงครับ
ไม่เซ ดังคุณเขา
เจ้าหน้าที่เครื่องเสียงครับขออภัยนะครับขอเรียนเชิญตรงนี้หน่อยนะครับช่วยเปิดเพลงให้หน่อย กู้ภัยศูนย์สองหกครับกู้ภัยศูนย์สองครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับตั้งใจให้ดีนะครับตั้งใจทำใจให้สบาย นะครับตั้งใจให้สบายแล้วก็รอพระสงฆ์ ท่านประมาณผู้ประธานด้วยนะครับ แต่ขอให้ตั้งใจนะครับตั้งใจนะครับทำจิตใจให้สงบทำจิตใจให้สบาย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพสิ่งจันไรเคราะห์ทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลายนะครับก็ขอให้หมดไปนะครับในวันนี้นะครับปีหน้า นี้ครับก็ให้จบสิ้นไปนะครับขอให้องค์เทพเจ้าทุกพระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในอำเภอเบตงนี้แต่ก่อนมานะเมื่อกี้หน้าดำตอนนี้เริ่มใสแล้วนะจ๊ะอ่าเริ่มใสแล้ว อืมนำแสงสว่างเขาเรียกว่านำแสงสว่างมาสู่ชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าเออทำไมต้อง ถือเทียนด้วยถือดอกไม้ด้วยอันนี้เป็นการสักการะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นบางครั้งเราไม่เห็นนะครับเราไม่ได้ เพราะท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีแต่รูปนะครับมีแต่รูปปั้นมีเออเราก็สามารถที่จะกราบไหว้บูชาได้นะครับแต่ในส่วนของอ่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสสบายใจ ระวังเทียนโดนหลังเพื่อนนะครับระวังเทียนนะครับระวังเทียนเดี๋ยวเพื่อนจะมีเคราะห์ เออนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วก็ เทียนนะครับเทียนกับธูปที่จุด นะครับนะ เอ่อ จะเดินเร็วไปครับนะ นะครับเพื่อนเก่งนักหน้าชน หวังก็ให้นะครับเทียนติดหลัง นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อ นะครับรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ รอบที่สามแล้วนะครับเออเริ่มยิ้มแย้มแจ่มใส
บริเวณนี้เลย นะมามาตรงนี้เราเรื่องกองไฟก่อนไปเอาโต๊ะมาตั้งนี้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
แล้วก็ผู้แบกเกี้ยวนะครับจะลุยไฟกันก่อน แล้วก็หลังจากนั้นสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่ มีความประสงค์นะครับที่จะลุยไฟนะครับก็เชิญได้ ตอนนี้เราก็ ตบไฟให้แฟนๆกันไปหน่อย ตบจากร้อนให้เป็นเย็นนะครับ ก็ทำตามพิธีนะครับ ครับ นะครับม้าทรง เอาเอาเอาเชือกเอวเราเชือกเราเชือกเราเชือกเข้าไปเชือกเข้าไปเอาเอาเอายิ่งมันไปเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชือกเข้าไปเราเชือกเข้าไปเชือกเอาเชือกเชือกเชือกเออน้องๆอย่าดูนะไฟผู้แพ้ด้วยอย่าดูนะครับตอนนี้เชือกไปแล้วนะ นะครับ เอ่อเชือกไม่อะไรนะครับอยากจะให้ไฟดับเร็วๆนะครับมาเชือกเข้าไป เออมา จะลุยแล้วจะลุยแล้ว นะครับอีกสักครู่นะครับได้ลุยแน่ ลุยเลยจ้าตรงนี้กี่อะไรครับ โอ้โหสบายสบาย สบายสบายนะครับโอ้ สบายมาก สบายมากสบายสบายนะครับสบายสบายเย็นสบายเย็นครับตอนนี้เย็นนะครับโอ้ เย็นเกี้ยวเดี๋ยวเกี้ยวไปตามนะครับจะเย็นสบายสบายนะครับอ่า อ่าท่านใดสนใจนะครับเชิญหัวหน้าที่ไปด้วยนะครับอ่าเกี้ยวเกี้ยวนะครับการลุยไฟสำหรับพี่น้องชาวเบตงนะครับจะลุยก็เชิญนะครับเดี๋ยวสักครู่อ้าวโห สุดยอดสุดยอดแน่นอนแน่นอนแน่นอน นะครับ เออ เออ เออถือทีน้องยาวคนมาที่พี่แล้วน้องเอ้ยหน้าแหกอ่ะ เออ นะครับตอนนี้ก็ลุยแล้ว แต่ท่านใดที่นิ้วห่างๆนะผมเป็นห่วงนะกลัวถ่านมันติดนิ้ว นะครับ อ่าสบายสบาย นะครับ อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มแล้วเอาละครับเกี่ยวเริ่ม นะองค์พระองค์พระบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว องค์พระจะลุยมั่งแล้ว สบายสบาย มีหลายคน ไม่ร้อนสบายมากเย็น นะครับเย็นสบายสบายนะครับอ่า ไฟแดงแดงแบบโอ้สบายมากอ่ะ เดี๋ยวอ่ะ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  อ่ะดูหน่อยดูหน่อย อ่า สบายสบายนะครับ อ่า อ่ะท่านใดสนใจลุยกับไปเลยโอ้โห นะครับ สบายสบายเกี่ยวบอกมั่งเลยมั่งเลยมั่งเลยแน่นอน นะครับ อ่ะ พอก่อนครับพอก่อนหยุดก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเก็บลูกตาลก่อน อ่า อ่าแล้ว อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าได้แรงได้แรง อ่า ได้ได้ได้อยากจะลุยไฟ อ่าสบายสบายอุ้ยดูองค์พระนะครับแต่ละองค์ โอ้ ใช้ได้เลยเยี่ยมนะครับเออ สุดยอดสุดยอดนะครับเก่งครับเก่งครับโอ้ อ่ะใครจะลุยไปลุยเลย อ่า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 หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน stop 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 อ่าหยุด อ่าเก็บก่อนเก็บ นะครับ เก็บดอกไฟก่อนนะครับเดี๋ยวติดนิ้ว น้องจะลุยไหม น้องลุยไหมลูก ไม่เอาเหรอ คนนั้นแข้งเยอะอย่าลุยเลย เสียอะไร แม่ลำบากจริงจากนิ้วห่างนี่ นิ้วห่างนี่ระวังนะครับติดนิ้วนะครับ อ่า คนหน้าแข้งคนหน้าแข้งเป็นผือ น้องข้างๆนี่บอกอยากจะลุยมากจังเลยพี่ อ่า ลุยตา เออน้องรับรองผอมแน่ <laughs> ผอมเลยเหรอจ้าน้องเอ้ย ไม่สงสารเลย เอาละครับองค์เทพเจ้าโอ้โหลุยกันเอาใครสนใจจะลุยลุยตามมาเร็วเร็วเอาโหหยุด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  stop ก่อน stop ก่อน stop ก่อนครับช่วงเมื่อกี้เย็นนะพิธีดีนะครับปีนี้ นะครับ อ่าตอนนี้พี่เขาเริ่มถอยมาชนผมแล้วครับ อ่า ไฟสวยนะครับสำหรับพี่น้องชาวอำเภอเบตงนะครับท่านใดที่อยากจะลุยไฟก็เชิญได้นะครับไปเดินด้านหลังเลยนะฮะ ด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังองค์เทพเจ้าเนาะม้าทรงนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะให้ลุยนะครับ อ่านะครับก็ลุยต่อเดินสบายสบายอ่า สบายสบายเย็นสบายนะครับ โอ้เย็นเหมือนน้ำแข็งเลยเห็นไหมน้องเก่งเห็นไหมครับตบมือแกเลยครับโอ้โหเก่ จริงๆน่ารักจริงๆน้องนี้นะครับใส่ต่างหูด้วย เออฮ่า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 เนี่ยเยาวชนสุดยอดนะครับอ๋อ นะครับ ท่านเฮงเจียพาวิ่ง นะครับไม่เป็นไร อ่า ครับสบาย เออกลับไปคุยกับเพื่อนได้วันจันทร์บอกลุยไปแล้ววันนั้นบาย นะครับ ปีหน้านะครับน่าจะเยอะนะครับ อ๋อตัวห้าสิบรอบเหรอ โอ้ เก็บให้คนอื่นลุยมั่งนะน้องนะ พี่กลัวนะ กลัวรองเท้าหัวทิ่มหลุด ก็เดินสบายๆน้องโบน้องคนนี้แสดงว่ากินเจมา โอ้ น่ารักนะครับ หยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุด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  โอ้ขอให้ทุกท่านที่ลุยไฟนะครับโชคดีแล้วก็สำหรับทุกท่านที่ได้มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ก็ขอให้โชคดีเช่นกันนะครับ โอ้สนุกมากเลยครับลุยไฟที่เบตงนี้สนุกจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าแกล้งยอนะครับ โอ้น่ารักจริงๆนะสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ลุยกันเยอะ นะครับ เออสนุกครับสนุก นะครับก็ถือว่าได้บุญได้กุศล ทดสอบจิตใจของตัวเองนะว่ากล้าไม่กล้า เมื่อวิ่งลุยไฟมาแล้วก็ลอย วิ่งอีกรอบลาวเห็นว่า อ่านะครับดูนะน้องๆนะครับเยาวชน <laughs> เออวิ่งตั้งแต่นู้นเลยออกบ้านเลย อ่า อ๋อสุภาพสตรีเลยนะครับปรบมือให้เกียรติเลยครับ โอ้ แน่นอน เห็นไหมครับ <laughs> น่าโอ้ ยระวังล้มเลยตัวเล็กๆก็ลุยด้วยน่ารักจริงๆคนตีผ่านนะว่า <laughs> นะครับอยากจะลุยตอนนี้ลุยมาได้เลยเอาเลยเอาเลยนะครับลุยมาเลยเก็บดอกไปด้วยนะ ตัวก็ขอให้อ้วนหน่อยกินข้าวมั่ง น้องกำลังดีนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ได้อุปการะ
ผมจะหนีไปไหน
สุดยอดเลยลิ้นเยอะไหม ได้แกงส้มมีไหมวันนี้ ผมใจดีจังนะ
ครับ เออตอนนี้เรามีธงนะครับธง สิบอันสิบ ครับนะก็เหนื่อยกันครับหลายวันนะครับก็ขอบคุณของพี่น้องเราทุกท่านด้วยสำหรับธงนะครับธงเก้าสิบเก้าบาท นะครับ อ่าธงสุดท้ายได้เบอร์โทรน้องก็ด้วยนะครับ เบอร์บัญชี เก้าสิบเก้าบาทครับ เดี๋ยวอีกไม่นานพวกผมก็คงจะต้องไปเยือน งานคนที่ที่ต่างจังหวัดฮะ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกทุกท่าน รู้สึกว่าขอบคุณมากฮะ ปีหน้าเจอกันใหม่ฮะเดือนสิงหาฮะ งานสมาคมกู้ชีพกู้ภัยเบตง ครับผมก็ ขอบคุณมากครับ ยังไงแล้วก็กู้ชีพกู้ภัยจะอยู่ได้ตลอดก็ต้องพี่น้องชาวเบตงนะครับ อ่าถ้ายังไงก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับอ่า อ่าตอนนี้นะครับ อ่าบริจาคแล้วนะครับนะครับหรือว่าที่บ้านของท่านนะครับก็สามารถที่จะ ไป ได้
ช่วยกันจุดนะครับ เองๆนะครับ พรุ่งนี้สี่ตัวเอ มีวันอาทิตย์ด้วย